สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วย วันแม่แห่งชาติค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาพบกับครูแก้มนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าเมื่อวานคุณครูแนนสอนเรื่องอะไรเด็กๆไป ติ๊กตอก ติ๊กตอก จำได้ไหมเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ สอนในเรื่องพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนั่นเองนะคะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าพระราชกรณียกิจมีอะไรบ้าง วันนี้คุณครูแก้มจะมาสอนเด็กๆในเรื่องสัญลักษณ์ของวันแม่แห่งชาตินั่นเองนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัญลักษณ์ของวันแม่แห่งชาติคืออะไร คืออะไรเอ่ย คืออะไรคะ คือดอกมะลินั่นเองนะคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ดอกมะลินะคะ เป็นดอกไม้ที่ใช้แทนสัญลักษณ์ของวันแม่ในทุกๆปีนะคะ เด็กๆสามารถหรือว่าลูกๆสามารถนำดอกมะลิไปกราบหรือมอบให้คุณแม่ได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูแก้มมีวิดีโอสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของวันแม่นะคะ มาให้เด็กๆได้ชมกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลยค่ะ
ที่สี่ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสัญลักษณ์ของวันแม่ค่ะ ไหนเด็กๆลองทายดูสิคะว่า สัญลักษณ์ของวันแม่ คืออะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่แล้วล่ะค่ะ สัญลักษณ์ของวันแม่คือ ดอกมะลินั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษคือ Jasmine เด็กๆ ลองอ่านตามครูบีดูสิคะ ดอกมะลิ Jasmine อีกรอบนะคะ ดอกมะลิ Jasmine เก่งมากๆค่ะ อย่าลืมนำดอกมะลิไปไหว้คุณแม่ด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับวิดีโอที่ครูแก้มให้ชม เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของวันแม่แห่งชาติ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสัญลักษณ์ของวันแม่แห่งชาติคือดอกอะไรคะ ดอกมะลินั่นเองอ่าวันนี้คุณครูแก้มมีนิทานสนุกกุ๋งกิ่งมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ในเรื่องฉันรักแม่นั่นเองนะคะวันนี้ครูแก้มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าครูแก้มจะไปดูนิทานกับเด็กๆ ในเรื่องฉันรักแม่อ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ฉันรักแม่ เรื่องโดยนานกฮูก ภาพโดยรติมัย หงส์วิสุทธิกุล ฉันรักแม่ เพราะแม่ยิ้มสวย และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ร้องเพลงเก่ง และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ว่ายน้ำเก่ง และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่มีนมให้กินทั้งวัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ใจดี และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่คอยปกป้องฉัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ชอบทำให้ฉันสะอาด และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่คอยดูแลฉัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ชอบเล่นกับฉัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ชอบกอดฉัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ของฉันที่สุดในโลกเลย